โทษโทษโทษไอ้สัตว์โทษอย่างเดียวไอ้เหี้ย
โทษ โทษกับคุยไอ้สัตว์
ลืมลืมไปนัดกันไปแล้วลืมลืมลืม
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี้ต้องชนะ
มันนะ
ตายแล้วกุ้งเข้าไปหน่อยเนี่ย
เฮ้ยถ้าวิ่ง
ไม่หายไปดีครับ
ถ้าวิ่งผมบักอะ
โอ้โหเย็ดแม่ตะวัน
โอ้โหสะท้อน
งาน
เลยไอ้สัตว์
ถอนเลยสั้นเลย
งานเข้าเลย
โอ้ยสะท้อนแต่วันไอ้สัตว์
โอ้สะท้อนเลย
อุ๊ย แรง
เฮ้ย
ไม่ได้ตีปั้นเลยเหรอ
ใครเล่นนินล่ะ มึงไม่ถามคนเล่นนินวะ
แล้ว
แต่ผมตีอยู่คนเดียวนี่ไงเมื่อกี้นะ
ตายในเกมไอ้สัตว์เอ้ยขอแตก
ช่วยอยู่ดงโอ้โหเฮียโดนโดนก่อน
อืม
สภาพนี้จะเล่นยังไงกัน
โอ้ย
กูวิ่งหนีมัน
อื้อหือ
ปั้นมันแตกได้ไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ย
ตูนช่วยอยู่ อยู่
ไม่ทันแล้วก้า
เออ
การไม่ตีมันแรง
แรงได้แค่นี้
อืม อืม
ๆโอ้ย
เข้ายากแค่แม่หมัดสองตัว
แล้วหมัดเราตีตัว
แล้วคือ
โอ้โหเจ็ดแค่ดาบโป้งเดียวสามหมื่น
โอ้โหสะท้อนพิน
โอ้ยสะท้อนไวเปอร์ ไอ้เคียแปลงของอีโมจิมาใส่กูอีก
โอ้ยเชี่ยมันยิงกูแม่นเกิน
ก่อนเดี๋ยวรอบหน้าวิ่งอีกนั่นเดี๋ยวก่อน
นานๆลงทีเก็บทรงหน่อยสิ
ได้สหาย
โอ้โหไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว
มาละ
อืม
ดีเลย
โอ้โหวัดสอง
อ้าว
กูเฝ้าบ้านอยู่
โอ้ โหบูทอนอีก
เออ
สะท้อน
เชี่ยนักเล่นเลย
โอ้โห
อย่างนี้กูก็ท้อเลย
กำเบน
ท้อแท้
พ่อ
ดูไป
พ่อจังเลย
อืม
สะท้อนเป็นรอยแล้วเนี่ย
เปิดเพลงไว้ ทดเวลาได้บอ
โอ้ย
อ่าฮะ
ไม่ไหวโดนสะท้อนบ่อยจังวะ
โอ้เฮีย ยิงดาบดาบก็ท้อนยิงพินก็ท้อน
ท้อนรัวๆเลยวันนี้
อืมติดของนี่
เนี่ยยิงกูดิ
และเนี่ยวอลปลายกู
โอ้ย
ขยับ
ไม่ออก
จะขยับไปไหนเนี่ย
มันยิง มันไม่ยิงกูเลยวะ
ไอ้เฮียกูยังไม่ได้เก๊กเลยไอ้สัตว์คุยไหนก๊อต กูก็ว่าทำไมมันบางๆจังวะ ไอ้โดงหมอมาเก๊กหน่อยดิ
เออ
คุยเย็ดแม่มัวจะพร่ำน้ำลายคุยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ไอ้โดงเก๊กดิ
เช็คอยู่
กูก็ว่าทำไมยากูกดเต็มทำไมมันแค่สามแถวครึ่งวะ
ลืมลืมมามั้ง
ล็อกมันเหี้ยอะไรเนี่ย
ฮ่า
โอ้โห
แรกไม่ได้เล่นเลย
อืมไม่น่ารีบกลับบ้านเลยแดกเหล้าต่อดีกว่า
เออเอา
เออไอสัตว์มึงโบตั้งแต่เก๊กแล้วไอ้เหี้ย
แดกที่บ้านนี้
อีก
แม่งพันยังไม่แตกเลยสัส
เออว่า ปั้นปั้นไม่
ไม่ต้องมาปั้นแล้ววันนี้ตัดใส่กับคน
ปล่อยไม่เถอะป้านไม่ต้องสนใจแล้ว
ปั้นเราไม่แตกเลยนี่วะ
เออเนี่ยตีคนอ่ะ
ไอ้เหี้ยบ้านในไอ้น้าคนอย่างเดียวเลย
เอาเราน้อยกว่าเล่นคนอย่างเดียวเลย จะได้เราจะได้ไม่ต้องพะวงด้วยปั้นนะ
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
อื้อหือ
โอเคโอเคครับพี่
อืม อืม
อืม
ก็ไปยืนทำไม
อื้อหือ
นั่งขี้ก็ล่วงต่อเลยไอ้สัตว์
ยิงได้บ้าง
ไวเปอร์ไวเปอร์เออ
โอ้โห
ตีไป
ไอ้เฮียมันโดนสะท้อนบ่อยแท้วะ
สะท้อนอีกอะ สะท้อนเป็นรอยแล้วเนี่ย
อืม
ปั้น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 ได้
โดงไอ้โดงไอ้โดงมันโดงระวัง มัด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 
โอ้โห เฮีย โดนอะไรตายเนี่ยกูเริ่มงงแล้วไอ้สัตว์
ไม่แย่ไม่แย่เอาปั้นได้ ผมว่าก็
โอ้
ไอ้โมตีมันเทียสองหมื่นเนาะ
ตอนฟรีอยู่ในบ้านนะ
อ๋อหม้อหมดไอ้เหี้ย
มีใครตีมา
ตัด
ใครมาช่วยตอนฟรีไหมเฮ้ย
เอาจริงๆถ้าเราได้ปั้นนี่มีโอกาสชนะเลยเนี่ย
ตอนฟรีอยู่ซ้าย
เหี้ยหม้อหมด
ต้องเอาไอ้นี่ให้ได้อะ ต้องเก็บมาต่อไปในเกมก่อน
แม่งกดหม้อกลางวงนะ
โอ้โห
โอ้
อืม
สะท้อน
มันจะได้แล้วมันจะได้แล้วมันจะได้
อืมตามตัวป่ะ
นิดเดียวแต่แล้วปั้นอะ
อืม
กูบอกให้ปล่อยพีนงั้นแหละ
อืม
ไวเปอร์ไวเปอร์ไอ้เคียท้อนอีก
น้าไม่ตาย นี่นะ ติดบวกสอง
เออเยี่ยเราหมื่นสองบ่อยชิบหาย
บีมาบีมาล็อกดิ
เอ้าไอ้เหี้ยสองหมื่นแปดกูไอ้สามหมื่นสามกู
ไป
โอ้ เจ๊ อื้อหือ
โอ้โหบุ้ม บุ้ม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 
อื้อหือ จะไว้โดน ไอ้เหี้ยท้อนอีกไอ้สัตว์
ขอให้จัดหมดเลย
ดาบนั้นคืนสนอง
รัว
คิดมาหน่อยดิ เออ
เฮ้ยจอนนี่
ๆช้อน
จอนนี่
นะ
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเนี่ยแหละ ตีปั้นอยู่
นี่อยู่ไหนอะ
ไม่เป็นแหลก
มันไม่แหลกหรอกก้าตีเยอะน้องชาย
ไอ้ก้อนหมอวิ่งไปอย่างนู้นน่ะ
ตายเพราะอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ เจ็บแน่เริ่มงงกับชีวิตละ
เดินเดินอยู่วูบ ไอ้เหี้ยสะท้อนไม่พักเลย
ผมไม่แตก
แสดงว่าสองทุ่มโดนท้อไปน้อย
โอ้โหสะท้อนไม่พักเลยสัตว์เล่นติดสะท้อนเลย
จริง
เออ
ไล่เด็กก็ไล่เด็กไล่เด็กไล่เด็ก
มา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 
โอ้ยเหี้ยวูเบงไอ้สัตว์
โอ้โหเต็มสิบสองเลย
โอ้โหกูก็สะท้อน
เฮ้ย
เออ
โอ้ถอนเลยสัตว์
เนี่ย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 
ไอ้เหี้ย
เออถอนอีกไอ้สัตว์เอง
สะท้อนเหี้ยอะไรเนี่ย
สะท้อนอีกแล้ว
เหี้ย เดินเดินเหี้ยกี่แดงมาเลยสะท้อน
ไม่ต้องเล่นแล้ววันนี้
โอ้โหกูไม่ทำเหี้ยอะไรเลยสัตว์
ไม่เล่นละ
กูไม่เล่นละ
ไอ้เหี้ย ยิงยากี่ตายโดนล้อทีซีไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ย สะหงสหายใบเหมือนลา
เออ ยิงถามก็ถอน โอ้ยถอนอีก
หมอไม่ฮิว
โอ้ย
หมอพี่โบหายอ่ะ
ตายครับไปรุ่น
เอาดิล็อกดิล็อกดิถือไป
ไม่มีไม่มีที่ให้ยืนเลย
ดาเมจไปดิ ดาเมจใส่กันคนละตุ๊บตับดิวะไอ้เหี้ย เออแค่นั้นแหละ
เฮียโดนก่อน
โอ้โห เหี้ย
อืมเสือถอนอุตสา
เออ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปต่อยปั้นทำไมวะ ปล่อยไปเลยปั้นน่ะ
ไม่ไม่รอ combo มันไง มันวิ่งเข้ามาก็ combo ใส่มันพอดีไง
อืม อืมไปหมดไอ้สัส
ใครออกใครใครแม่ทัพวะไม่ออกเกมเลยวะ
อืม ใครอ่ะ
ไม่รู้ หัวอยู่ที่ผมมันนะ
อ๋อปรับควิด หลุด
โอ้โห
โอ้ยเฮียยิงดาบแล้วกูท้อไอ้สัตว์
ปานกูมาดิ
อืมแล้วมาก
อ่านไม่ออกนะ
ปานมาดิ ไม่ทางกระบี่มันออกทุกดอกเลยวะ
อืมทำไมผมไม่เป็นแบบมันวะ
นี่ตัวเหี้ยนี่มันชอบดูดบทสอบปะเนี่ยไอ้สัสกูเริ่มแปลกใจละ
สวย
เหี้ยเดินได้
ปานมาที ปาน ปานมาหน่อย
เจ็บมาก
โอ้
โอ้โหสะท้อน
ไอ้เหี้ยตายให้หมดไอ้สัตว์
โอ้ยสะท้อน
เออ
โอ้ยเหี้ยเนี่ยเหี้ยจะสะท้อน
สะท้อนดิชิบหาย
เออ ไม่ดาบกับพินน่ะสองอาชีพเลยไอ้เหี้ยตายกันสองอาชีพเลย
ยาหมดแล้ว
โอ้โหสะท้อน เอ้ย
กูเหนื่อยกูท้อ
โอ้โห
อะไรแบบนี้
อืมวันนี้ไม่โดนนินฆ่าเลย
เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้ตอนนี้ สบายสบายผมเก็บไปแล้ว
ไปไปเข้าไปเข้าไป
โอ้ยเหี้ยไม่ทัน
<laughs> แม่งมีตัวซ้อน
ฟังเพลงด้วยมั้งไอสัตว์
โอ้ย
<laughs>
โคตรสะท้อน
สามสิบนาทีไม่พอ สามสิบนาทีไม่พอ
เอาใจ
โอ้โหในบ้าน มีแต่ขี้สะท้อนไอ้สัตว์
มันเป็นเมตาของสะท้อน
เออยังไม่ทะลุ